สวัสดีค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการจัดการกับเซลล์แถวและคอลัมน์ค่ะเริ่มในเรื่องแรกกันเลยนะคะการลบเซล์คอลัมน์หรือแถวที่ไม่ต้องการค่ะการลบเซลล์คอลัมน์หรือแถวที่ไม่ต้องการออกไปจะทําให้เซลล์ที่อยู่ลําดับถัดไปเลื่อนมาแทนที่ซึ่งซึ่งจะเหมือนกับการลบช่องตารางในโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ การลบเซลล์คอลัมน์หรือแถวนะคะมีหลายวิธีนะคะอย่างเช่นวิธีการคลิกขวาที่เซลล์ที่เราต้องการลบนะคะแล้วก็ใช้คำสั่ง delete หรือว่าเราจะใช้คำสั่งบนแถบริบบอนก็ได้นะคะโดยใช้คำสั่งที่แถบ Home แล้วก็ในกลุ่มของเซลล์นะคะใช้คำสั่ง delete นะคะแล้วก็เลือกคำสั่ง delete cell ค่ะใน d i a l o g box ของ ดีลิทเซลนะคะก็จะมีคําสั่งนะคะให้เราเลือกใช้นะคะอย่างเช่นชิปเซลเลฟนะคะก็คือการลบและเลื่อนเซลล์ทางด้านซ้ายเข้ามานะคะชิปเซลล์อัพนะคะก็คือการลบและเลื่อนเซลล์ทางด้านล่างขึ้นมานะคะเอนทรีโนะคะก็คือการลบทั้งบรรทัดที่เซลล์เลือกไว้นะคะเอนทรีคอลัมนนะคะก็จะเป็นการลบคอลัมน์ ทั้งคอลัมน์นะคะที่เซลเลือกไว้นะคะเมื่อเราได้คำสั่งที่เราต้องการแล้วนะคะคลิกโอเคค่ะการลบคอลัมน์หรือแถวนะคะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราทำการเลือกนะคะตำแหน่งของคอลัมน์หรือว่าแถวนะคะที่เราต้องการลบก่อนนะคะหลังจากนั้นคลิกเมาส์ปุ่มขวานะคะใช้คำสั่ง delete หรือว่าเราจะใช้คำสั่งบนแท็บริบบอนก็ได้นะคะโดยที่เราใช้คำสั่งที่แท็บโฮมค่ะแล้วก็ในกลุ่มของเซลล์นะคะใช้คำสั่ง delete นะคะแล้วก็ใช้คำสั่ง delete c h e e t column นะคะในกรณีที่เราต้องการลบคอลัมน์หรือว่าใช้คำสั่ง delete c h e e t row นะคะในกรณีที่เราต้องการลบแถวค่ะ การแทรกเซลล์แถวหรือคอลัมน์นะคะในกรณีที่พิมพ์ข้อความลงไปแล้วแต่จำนวนช่องเซลล์ที่พิมพ์ไม่พอตามต้องการนะคะผู้ใช้สามารถแทรกเซลล์เพิ่มเข้าไปได้นะคะซึ่งจะแทรกลงไปในจุดใดๆนะคะของเวิร์กชีตก็ได้นะคะการแทรกเซล์คอลัมน์หรือแถวนะคะมีหลายวิธีนะคะอย่างเช่นการคลิกเมาส์ปุ่มขวานะคะแล้วก็ใช้คำสั่ง Insert นะคะหรือว่า เราจะใช้คำสั่งบนแถบ Ribbon ก็ได้นะคะก็คือใช้คำสั่งที่แท็บโฮมนะคะแล้วก็ในกลุ่มของเซลนะคะใช้คำสั่ง insert ค่ะนะคะโดยที่นะคะ insert cell ก็คือการแทรกตำแหน่งของเซลนะคะ insert sheet row นะคะก็คือการแทรกทั้งแถวนะคะ insert sheet column นะคะก็คือการแทรกทั้งคอลัมน์นะคะ ถ้า insert sheet นะคะก็คือการแทรก w o r k s h e e t นะคะการซ่อนแถวหรือคอลัมน์สามารถซ่อนข้อมูลที่ไม่ต้องการแสดงได้นะคะอย่างเช่นข้อมูลที่เป็นความลับหรือต้องการซ่อนข้อมูลไว้ชั่วคราวนะคะแต่ ถ้าการสั่งพิมพ์ข้อมูลในตารางนะคะเฉพาะข้อมูลบางส่วนที่เปิดเผยได้แต่ถ้าข้อมูลบางหัวข้อที่สําคัญนะคะไม่ต้องการสั่งพิมพ์ผู้ใช้สามารถซ่อนแถวหรือคอลัมน์นั้นก่อนได้นะคะแล้วค่อยสั่งพิมพ์เมื่อพิมพ์เสร็จจึงค่อยแสดงแถวหรือข้อมูลนั้นกลับคืนมานะคะการซ่อนคอลัมน์นะคะสามารถทําได้ดังนี้ค่ะเราคลิกเลือกนะคะคอลัมน์หรือว่าแถวที่เราต้องการซ่อนก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราใช้คําสั่งที่ แ็บโฮมค่ะในกลุ่มของเซลนะคะเราใช้คำสั่ง format ค่ะแล้วก็เลือกนะคะ high and unhide นะคะซึ่งจะมีคำสั่งให้เลือกใช้นะคะก็คือ high row ก็คือการซ่อนแถวนะคะ high column ก็คือการซ่อนคอลัมน์นะคะ high sheet ก็คือการซ่อนชีทนะคะในกรณีที่เรายกเลิกการซ่อนนะคะก็ให้เลือกคำสั่ง unhide นะคะ อย่างเช่นนะคะ u n h i g h row ก็คือการยกเลิกการซ่อนแถวนะคะ u n h i g h column ก็คือการยกเลิกการซ่อนคอลัมน์ค่ะการปรับขนาดความกว้างของคอลัมน์และความสูงนะคะของแถวนะคะสามารถทำได้หลายวิธีนะคะวิธีการแรกก็คือนะคะเราเอาเมาส์นะคะไปคลิกที่นะคะระหว่างคอลัมน์นะคะแล้วก็นำเมาส์ คลิกค้างไว้นะคะแล้วก็ลากปรับขนาดความกว้างได้ตามต้องการนะคะหรือว่าเราจะใช้วิธีนะคะบนใช้คำสั่งบนแถบริบบอนก็ได้นะคะโดยที่เราใช้คำสั่งที่แถบโฮมนะคะแล้วก็ในกลุ่มของเซลล์นะ,ะเลือกคำสั่ง Format ตเซลล์ไซส์นะคะจะมีนะะ row high ก็คือการปรับขนาดของความสูงของแถวนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะว่าจะให้ขนาดความสูงเป็นเท่าไหรนะคะเสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะออโต้ฟิตโร i ไฮก็คือการปรับความสูงโดยอัตโนมัตินะคะคอลัมน์วินะคะก็คือการปรับความกว้างของคอลัมน์นะคะโดยการาใส่จำนวนความกว้างลงไปนะคะในช่องคอลัมน์วิดนะคะเสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ออโต้ฟิตคอลัมวิทนะคะก็คือการปรับความกว้างโดยอัตโนมัติค่ะ